เพชรยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอั้มนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา2นะคะตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะถัดจากปากซอยเสรีไทย 95 มาเพียง 20 เมตรเท่านั้นนะคะอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยหาไม่ยากนะคะสำหรับวันนี้นะคะอั้มจะพามาพบกับ Toyota Camry คันนี้นะคะเป็นรุ่น 2.0G นะคะปี 2015 นะคะสำหรับราคาขายนะคะคันนี้อยู่ที่ 655,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนที่ประมาณ 13,000 บาทต่อเดือนนะคะคันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้นะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตนะคะ ในส่วนของ ลูกค้านะที่มีรายได้นะคะตั้งแต่ 26,000 บาทขึ้นไปนะคะสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้นะคะซื้อเพียงคนเดียวได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะว่าคันนี้สวยและน่าใช้งานมากขนาดไหนค่ะ Toyota Camry นะคะคันนี้ไฟหน้านะคะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running แบบ LED นะคะตัวไฟเลี้ยวนะคะอยู่ในโคมเดียวกัน ส่วนกระจังหน้านะคะตกแต่งด้วยขอบโครเมียมพร้อมด้วยโลโก้ของ Toyota นะคะสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของช่องดักลมนะคะด้านล่างนะคะ ทำให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็มีตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะตกแต่งด้วยแถบโครเมียม สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะยังมีเซ็นเซอร์มาให้2จุดด้วยนะคะคันนี้ ครบเลยนะคะออปชันต่างๆนะคะไม่ต้องกังวลนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะเป็นแม็กอลลอยนะคะขนาด16นิ้วนะคะมาพร้อมกับยางมิชลินนะคะปี 2019 เลยทีเดียวนะคะคันนี้ใหม่ยางใหม่มากๆนะคะ สำหรับในส่วนของกระจกมองข้างนะคะเป็นแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยนะคะ คิ้วขอบกระจกก็เป็นโครเมียมนะคะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะมือจับเป็นโครเมียม มาพร้อมกับระบบกุญแจอัจฉริยะนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ สำหรับไฟเบรกนะคะก็เป็นตัว ไฟ LED เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะสามารถเปิดฝากระโปรงท้ายนะได้จากตัวรีโมทเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะมีขนาดกว้างนะคะสามารถบรรจุ กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่หรือว่าถุงกอล์ฟได้สบายๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ นะคะแล้วก็ยังมีช่องนะคะที่สามารถเปิดหยิบของจากภายในตัวรถได้นะคะโดยที่ไม่ต้องลงจากรถด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอุปกรณ์กันนะคะ สำหรับในส่วนของอุปกรณ์ คันนี้นะคะมีมาให้ครบนะคะ อุปกรณ์นะคะยางอะไหล่แม่แรงนะคะ เครื่องมือต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ เรียกว่ายังไม่เคยผ่านการใช้งานเลยก็ว่าได้นะคะ ในส่วนของยางอะไหล่เนาะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องโดยสารภายในกันนะคะ สำหรับในส่วนของห้องโดยสารภายในนะคะ เป็นสีครีมนะคะ ที่แผงประตูด้านข้างนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาลนะคะ ตัดขอบด้วยสีเงินเมทัลลิกนะคะ เพิ่มความโดดเด่นหรูหรานะคะ ในส่วนของภายในนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีครีมขนาดใหญ่นะคะ นั่งได้สบายนะคะสำหรับผู้โดยสารนั่งแถวหลังตอนหลังนะคะ มีไฟสำหรับอ่านหนังสือให้นะคะ แล้วก็ยังมีม่านบังแดดไฟฟ้าให้ด้วยนะคะคันนี้ เรียกว่าสะดวกสบายอุปกรณ์นะคะ ครบครันเลยทีเดียวนะคะ ออปชันต่างๆนะคะ ในส่วนของพนักวางแขนนะคะ ก็ยังมีตัว วางแก้วน้ำนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความหรูหรา ให้กับรถระดับผู้บริหารนะคะสำหรับในส่วนของช่องนะคะ ด้านหลังนะคะ สามารถเปิดหยิบสัมภาระในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ โดยที่เราไม่ต้องลงจากรถได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชม ในส่วนของด้านหน้ากันนะคะ สำหรับแผงประตูด้านหน้านะคะ มีระบบ กระจกไฟฟ้านะคะ ทั้ง 4 บานนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก แล้วก็ตัวปรับกระจกไฟฟ้า พับเก็บไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ จะมีตัว Push Start นะคะ เป็นกุญแจอัจฉริยะแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สามารถเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทรถได้ทันทีเลย เดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทรถดูกันนะคะ สำหรับในส่วนของมาตรวัดนะคะ เป็นแบบดิจิตอลนะคะคันนี้ มีจอ MID นะคะ แสดงผลการขับขี่ตรงกลางนะคะ สำหรับในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชัน2ฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะจะควบคุมเครื่องเล่น CD นะคะ ในส่วนของฝั่งขวานี้นะคะ จะควบคุมในส่วนของจอแสดงผล MID นะคะ แล้วก็ยังมีระบบ Cruise Control นะคะสำหรับการขับขี่ระยะทางไกลให้ด้วยนะคะ คันนี้สะดวกสบายคุ้มค่าจริงๆนะคะ สำหรับคอนโซลด้านหน้านะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ แล้วก็สีเงินเมทัลลิกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใหม่มากๆเงาวับเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่น CD นะคะ จะมี CD MP3 นะคะ ช่องเชื่อมต่อ AUX USB นะคะ แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เชื่อมต่อกับมือถือได้เลยนะคะ ในส่วนของช่องต่อนะคะ AUX และ USB นะคะ จะถัดลงมาด้านล่างนะคะ มีฝาปิดไว้อย่างนี้นะคะ สวยงามมากจริงๆนะคะ ช่องเชื่อมต่อ USB นะคะ ในส่วนของ power outlet นะคะ ก็มีให้1ช่องนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะคะ ก็เป็นระบบอัตโนมัตินะคะ สามารถกดปุ่มออโต้เพียงปุ่มเดียวนะคะ แอร์จะทำงานนะคะ สามารถ ปรับอุณหภูมิได้ อัตโนมัตินะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ จะแบ่งเป็น2ข้างนะคะ ด้านผู้โดยสารกับด้านคนขับนะคะ สามารถปรับแยกกันได้นะคะ อุณหภูมิ ในส่วนของเกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำสำหรับผู้โดยสารแถวหน้านะคะ ให้2ช่อง ในส่วนของ ชาร์จนะคะ ที่ชาร์จแบตนะคะ เป็นแบบ wireless นะคะ ใช้ได้กับมือถือนะคะ ที่มีระบบ ชาร์จแบบ wireless นะคะ ในส่วนของพนักวางแขนนะคะ ตรงกลางนะคะ เป็นหนังบุนิ่มนะคะ สามารถเปิดขึ้นนะคะ เพื่อเป็นที่เก็บของได้นะคะ สวยงามนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะคนนั่งนะคะ ด้านหน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบ4ทิศทางนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ยังมีปุ่มปรับนะคะสำหรับ ผู้ขับขี่นะคะ ปรับเอนนอนนะคะ เดินหน้าถอยหลัง ได้นะคะ จากตรงด้านข้างเบาะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเบาะคนขับกันนะคะ สำหรับในส่วนของเบาะคนขับนะคะ ก็เป็นเบาะไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ แต่เป็นไฟฟ้าแบบปรับได้7ทิศทางนะคะ เบาะใหญ่นั่งสบายมากจริงนะคะสำหรับคันนี้นะ ความหรูหราโอ่อ่านี่บอกเลยว่า สมกับราคานะคะคันนี้ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกค่อนข้างจะครบครันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องและโครงสร้างด้านหน้ากันนะคะ สำหรับในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะคะ Toyota Camry คันนี้นะคะ หัวน็อตไม่เคยถูกถอดนะคะ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยของอุบัติเหตุนะคะคันนี้ รอยเม็ดอาร์คนะคะจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ สติกเกอร์โลโก้ต่างๆนะคะ หัวน็อตไม่เคยถูกถอดนะคันนี้ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องสะอาดนะคะ แห้งสะอาดไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ รอยมาร์กจากโรงงานนะคะ ตามจุดต่างๆ นี้ยังอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยน่าใช้งานมากๆนะคะ ไม่มีการดัดแปลงเครื่องแน่นอนนะคะสำหรับรถของทางเพชรยนต์นะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาทดลองขับนะคะ ก็เชิญได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขา2นะคะ ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ เลยจากปากซอยเสรีไทย 95 มาเพียง 20 เมตรนะคะ หรือติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 095-740-8265 นะคะ อั้มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะคะ สวยน่าใช้งานมากเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรได้ที่เบอร์ 095-740-8265 นะคะ อ้ำเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะคะสำหรับวันนี้นะคะอ้ำฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Channel นะคะของทางบริษัทเพชรยนต์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวรถสวยๆนะคะ ของทางบริษัทเพชรยนต์ด้วย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ